กันหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยสำหรับการขึ้นรถไฟไปทำบุญค่ะพ่อเมืองลำพูนได้นำคณะทัวร์อิ่มบุญขึ้นรถไฟเดินทางไปยังสถานีรถไฟขุนตาลที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ตามกิจกรรมขึ้นรถไฟไปทำบุญครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วค่ะ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางดวงกมลยิ้มละไมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนค่ะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชมรมอิ่มบุญลำพูนประชาชนและนักท่องเที่ยวขึ้นรถไฟเดินทางไปยังสถานีรถไฟขุนตาลอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะเพื่อร่วมกันทำกิจกรรมขึ้นรถไฟไปทำบุญครั้งที่ สิบสาม ผสานวัฒนธรรมบ้านพี่เมืองน้องลำพูนลำปางและการร่วมกันถวายเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อระดมทุนในการจัดซื้อชุดเครื่องเสียงทดแทนของเดิมที่ชำรุดเสียหายให้กับทางวัดดอยขุนตาลจัดหาทุนทรัพย์ในการบูรณะซ่อมแซมทางเดินรอบพระวิหารและทาสีองค์พระวิหารด้วยค่ะ
สำหรับอุโมงค์ขุนตาลนะครับเป็นอุโมงค์ทางรถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับมีความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตรกับอีก สิบ เซนติเมตรครับตั้งอยู่ระหว่างอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางกับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับโดยการรถไฟหลวงแห่งกรุงสยามโดยมีพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยาการกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเป็นผู้บัญชาการแล้วก็เป็นอุโมงค์ชนิดคอนกรีตเสริมเหล็กตลอดแนวด้วยนะครับ
ค่ะ